ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda Giorno Plus ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาครับว่า ในปีพ.ศ. 2568 นี้ จะมีการปรับโฉมใหม่หรือไม่ และก็มีหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึงรุ่น Stylo 160 ที่มีขายในอินโดนีเซีย จะมีโอกาสแจ้งเกิดในเมืองไทยหรือไม่ ซึ่งเป็นคำถามยอดฮิตตลอดช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ ย้อนหลังกลับไปเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2566 Honda ได้เปิดตัว Giorno Plus ครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา ซึ่งก็ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง Honda ใช้คำว่า Automatic Style Modern Classic เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ด้วย 3 พรีเซนเตอร์ชื่อดัง ณเดชน์ คูกิมิยะ วี วีโอเลต วอเทีย และเจฟ วรกมลชาเตอร์ แบ่งออกเป็น 2 รุ่นย่อยก็คือ Giorno Plus Brake CBS และ Giorno Plus Brake ABS Honda ตั้งเป้าการขายไว้เดือนละ 5,000 คัน หรือ 50,000 คันต่อปี ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า Giorno Plus เริ่มตัวเลขการขายที่ 4,000 คันต่อเดือน และใช้เวลาเพียงแค่ 6 เดือน ตัวเลขการขายพุ่งทะลุเกินกว่า 10,000 คันต่อเดือน ตลอดปีพ.ศ. 2567 Giorno Plus มียอดขายรวมทั้งสิ้น 158,000 คัน สูงกว่าเป้าหมายที่วางไว้ 50,000 คันต่อปีถึง 3 เท่าตัว และในช่วงครึ่งปีแรกของปีพ.ศ. 2568 Giorno Plus ทำสถิติตัวเลขการขายทะลุเกินกว่า 100,000 คัน มีแนวโน้มครับว่า จบปีพ.ศ. 2568 Giorno Plus จะทำสถิติยอดขายมากกว่า 200,000 คันต่อปี มากกว่าเป้าหมายเดิมที่วางไว้ถึง 4 เท่าตัว และในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เป็นเดือนแรกครับที่ Giorno Plus สามารถทำยอดการขายได้เกินกว่า 20,000 คันต่อเดือน จะเห็นได้ว่า 2 ปีที่ผ่านมา Giorno Plus มีพัฒนาการการเติบโตที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จของ Giorno Plus เกิดจากรูปแบบดีไซน์ของตัวรถในสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกที่กำลังเป็นที่นิยมของวัยรุ่นชาวไทยในขณะนี้ และจุดสำคัญที่ทำให้ Giorno Plus กลายเป็นรถขวัญใจยอดนิยมของวัยรุ่นในยุคนี้ก็คือ มันสามารถปรับแต่งเครื่องยนต์ด้วยการเปลี่ยนเสื้อสูบ ลูกสูบให้ใหญ่ขึ้น จากเดิมลูกสูบขนาดไซส์ 53.5 มิลลิเมตร เปลี่ยนเป็น 60 มิลลิเมตร ของรุ่น PCX 160 ทำให้ Giorno Plus กลายเป็นเครื่องยนต์ขนาด 160 ซีซีได้อย่างง่ายดาย วัยรุ่นหลายคนนำไป modify เครื่องยนต์ให้มีความเร็วความแรงที่เพิ่มมากขึ้น ก็เลยกลายเป็นกระแสนิยมที่เกิดขึ้นอย่างมากมายในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมา ต่อคำถามที่ว่า Giorno Plus จะมีการปรับโฉมใหม่ในปีนี้หรือไม่ ตอบเลยครับว่า ไม่มีอย่างแน่นอน ปัจจุบันนี้ Giorno Plus มีอายุเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น ยังสามารถขายไปได้อีก 2 ปีเป็นอย่างน้อย ก่อนจะมีการปรับโฉมใหม่ หรือปรับดีไซน์รูปแบบใหม่ ส่วนคุณผู้ชมที่อยากได้ Stylo 160 สเปคของอินโดนีเซียนั้น ผมบอกไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วครับว่า จะไม่มีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย และในปี 2568 นี้ จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกก็ยังเหมือนเดิมครับ Stylo 160 ไม่มีแผนในการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย จะว่าไปแล้ว Giorno Plus แม้จะมีขนาดเครื่องยนต์ 125 ซีซี แต่มันก็สามารถปรับเป็น 160 ซีซี ได้อย่างง่ายดาย ถ้า Honda เมืองไทยจะทำแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็เอา Giorno Plus มาใส่ลูกสูบเสื้อสูบของ PCX 160 ก็จะกลายเป็น Giorno 160 ทันที สามารถวางขายควบคู่ไปกับ Giorno Plus 125 cc ใส่ออปชั่นเพิ่มเติมให้มีความแตกต่างกันบ้าง ยกตัวอย่างเช่น อาจจะใส่ช็อคอัพหลังคู่ หรือใส่ดิสเบรกหลัง ชิ้นส่วนบนตัวรถ ปรับเพิ่มความพรีเมียมเข้าไป ก็จะกลายเป็น Giorno 160 ที่มีราคาย่อมเยา ไม่แพงจนเกินไปนัก วางขายในราคา 70,000 กว่าบาท ไม่ถึง 80,000 บาทก็ยังทำได้ และความจริงข้อหนึ่งก็คือว่า Stylo 160 นั้น มันถูกออกแบบเพื่อตลาดอินโดนีเซียโดยเฉพาะ คอนเซปต์ของการพัฒนาจะแตกต่างจาก Giorno Plus ของเมืองไทย ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูก็จะทราบว่า โครงสร้างตัวถังของ Stylo 160 นั้นเป็นของคลิก ซึ่งจะมีพื้นที่เก็บของใต้เบาะนั่งค่อนข้างน้อย ขณะที่ Giorno Plus กล่องเก็บของใต้เบาะนั่งจะมีขนาดที่ใหญ่กว่ามาก ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดขายสำคัญที่คนไทยให้ความชื่นชอบเป็นอย่างมาก มารอดูครับว่า Giorno 160 cc จะมีโอกาสแจ้งเกิดในเมืองไทยหรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ